O:IC Report
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยช่วง O:IC Report ครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่สวนเบญจ
กิติ
สิริ อ๋ออันนั้นคนละที่
คนละที่คนละที่
อันนั้นแถวพร้อมพงษ์
พอผมก็ไม่มีด้วยที่มึงพูดอ่ะ
ที่ไหนนะบอกอีกที
สวนเบญจกิติ
โอเควันนี้เนี่ยเรามานะครับผมกิจกรรม PUSH RUNNING นะครับผมของ
ครับ
หนังสือนะฮะสุดสัปดาห์
แล้วก็เป็นโครงการคนหล่อขอทำดีปี 8 นะครับที่เฮียพุฒของเราเนี่ยจัดขึ้นนะครับเพื่อเอาแฟนคลับเนี่ยมาวิ่งแล้วก็เอาเงินเนี่ยร่วมทำบุญกันด้วย
ครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปถามเจ้าตัวกันนะครับว่ากิจกรรมที่มาเป็นยังไงกันบ้างโอ้ย
โอ้ ยเป็นพระเอกแล้วไม่ต้องมาหาของกินในนี้แล้ว
มาโอ้ เนี่ย
หิว
ชอบติดอาชีพเก่าตลอดเลย
ไอเราก็นึกว่าตั้งข้าวไว้ในถุงดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เขาเรียกว่าขยะพี่
ฮะ
ถุงขยะถุงขยะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยเหงื่อแตกแล้วครับ
ครับผมที่มาที่ไปครับพี่ของกิจกรรมดีๆแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ไง
ที่มาที่ไปคือปีนี้คนหล่อขอทำดีปี 8 ครับเขาก็เช่นเคยก็จะให้เราไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้เพื่อที่
ครับ
ครับ
จะหาเงินเนี่ยไปช่วยเหลือมูลนิธิที่เราอยากจะช่วย
ครับ
แล้วก็ปีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบวิ่งมาราธอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
ครับ
เลยอยากจะเชิญชวนคนเนี่ยให้มาออกกำลังกายกันมาวิ่งเป็นแบบPUSH
อ่า
running จะเดินจะวิ่งก็ได้
พี่พุฒแล้วทำไมอยากรู้ว่าพี่ถึงเลือกมาทำบุญในมูลนิธินี้
คือเราทำงานกับพี่นุ่นพี่นุ่นเนี่ยเป็นฝ่ายขายของบริษัทเราที่ GMMTV แล้วลูกพี่นุ่นเนี่ยคือเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องการเงินที่จะไปปลูกถ่ายสเต็มเซลล์อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปช่วยเหลือตรงนี้มันไม่ได้มีแค่ลูกพี่นุ่นคนเดียวมันเป็นมูลนิธิของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่เขาหาเงินเนี่ยเป็นศูนย์กลางแล้วก็ไปช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวเนี่ยโดยเฉพาะเลยเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจัดกิจกรรมขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อ
อ่า อืม อ่า
ครับ
ไปช่วยเด็กตรงนี้ก็แล้วกัน
อืม
ก็เลยมองมาเป็นเรื่องวิ่งก็เรามีทำเสื้อออกมา
อ่า
นี่เห็นไหม
เป็นยังไงเสื้อเป็นยังไง
เสื้อก็เป็นเนี่ยฮะ
แล้ว
ไม่ให้โชว์เสื้อ
เดี๋ยว
ไม่
ไม่โชว์เสื้อ
รู้เลยรู้เลย
ให้
เป็นยังไงเป็นยังไง
มันไม่เคยคิดดีกับผมไอ้นิกอะ
เป็นยังไง PUSH RUNNING
อ่า
ใช่อันนี้ทีมงานเราก็ช่วยกันออกแบบโลโก้ออกมา
ครับ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
ตัวพี่พุฒจะขายาว
อืม
แล้วก็จะมีผมเป็นจะงอยตรงนี้
เป็นหัวเป็ด
นิดนึง
แล้ว
ใคร
คนที่มาวิ่งจ่าย300 บาทได้เสื้อแบบนี้ทุกคนไหมครับ
จ่าย200 บาท ได้เสื้อแบบนี้เกือบทุกคนแต่ว่าเสื้อเราทำออกมาจำกัดบางคนถ้าไม่โทรมาจอง
ครับ
ครับ
ผ่านรายการ O:IC ก็จะไม่ได้
เอาวันนี้ผมเสียสละให้
ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันเหลืออยู่ก็ได้
ถ้าเหลือผมเอาถ้าไม่เหลือผมไม่เอาแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
ใช่
ที่นิกกี้ไม่เอาเสื้อเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ได้จ่ายตังค์
ครับ
ไม่ใช่ไม่ได้จ่ายตังค์นิกกี้บอกว่าวันนี้ที่1ที่2ที่3อ่ะ
เอา
มันมีของรางวัล
มีของรางวัลวันนี้ถ้าเกิดวิ่งเร็วเนี่ยเข้าเส้นชัย1 2 3มีของรางวัลใช่ไหมครับพี่พุฒครับ
ครับคือวันนี้เราได้ partner ผู้ใจดีนะครับจากทางไนกี้เนี่ยนะฮะก็มาเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ช่วยจัดงานด้วย
ครับ
ครับ
แล้วใครที่วิ่งเข้าอันดับ1 2 และ3เนี่ยก็จะมีเป็น
อืม
gift set จากทางไนกี้มอบให้ด้วย
โอ้โห
ถ้าผมกับแชมป์เข้าพี่ให้ผมไหม
ใช่
อะไรนะ
ถ้าผมกับแชมป์เข้า1
ถ้าผมแชมป์
2 3พี่ให้ผมไหม
ถ้าผมแชมป์
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
สู้ตาย
โอ้ยสู้ตาย
สู้ตาย
กับแฟนคลับไปพุทธเลยนะถ้าผมวิ่งแซงให้หมดเลยวันนี้
สมมติว่า
ถ้าสมมุติแฟนคลับวิ่งมาแซงเราปุ๊บเตะตัดขาเตะตัดขาเลยเราไม่ปานีแน่นอนนะถึงจะเป็นงานบุญ
ยอดมาก เอาล่ะเดี๋ยวงานจะก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศในงานมี
อ่ะ ครับ
ครับ
เริ่มงานนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมจากทางไนกี้ด้วย
ครับ
ครับผมก็ต้องรอติดตามครับไป่ะ
นะครับ
ไป
ไป
Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์วันนี้บรรยากาศหน้างาน
ตื่ นเต้นมากเลยครับวันนี้มีคนใจบุญมาร่วมทำบุญกันเยอะมาก
ครับผม ครับ
นอกจากได้ทำบุญแล้วได้วิ่งด้วย
ครับได้สุขภาพ
ได้สุขภาพด้วย
ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยงานก็ใกล้จะเริ่มแล้ว
ครับ
นะครับผมก็ตอนนี้เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมแล้วตอนนี้
น้องๆจะต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังจะวิ่ง
เดี๋ยว ก็คือใครได้เสื้อแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเสร็จเดี๋ยวก็มี พูดอะไรนิดหน่อยเปิดงาน
ครับ เปิดงาน
เสร็จกลับบ้าน
กลับบ้านเลยเหมือนน้องคนนี้ถ้าได้เสื้อปุ๊บก็ต้องเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อ
เดี๋ยวเราจะจับเปลี่ยนตรงนี้เลย
เดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนในห้องน้ำ
ยกเว้น
เปลี่ยนห้องน้ำ
ใช่แต่ว่าเราไปเปลี่ยนให้
ไม่ให้
ไม่ใช่
เขาไปเปลี่ยนเอง
ให้เขาไปเปลี่ยนเอง
เราอยู่ตรงนี้
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีโหคนมาแบบมาร่วมกันทำบุญเยอะมาก
โอ้เยอะมากนะพี่นะวันนี้หลายหลายร้อยคนนะ
ใช่เสื้อ PUSH RUNNING เต็มงานหมดเลยครับก็เป็นสิ่งที่แบบดีใจครับที่มีคนแบบมาร่วมกันออกกำลังกายแล้วก็มาช่วยกันทำบุญเยอะขนาดนี้ครับผมก็เดี๋ยวจะ
ภูมิใจไหมพี่ภูมิใจไหม ครับ
มีมอบเงินกันตอนท้ายด้วยนะครับก็เดี๋ยวลองลุ้นดูว่าจะได้ยอดเงินในการบริจาคครั้งนี้เท่าไหร่
ครับ ได้เดี๋ยวเราให้พี่พุฒเตรียมตัวก่อนเพราะว่า
ใช่ครับผม โอเค
โอเค
พิธีกรหลักของเราต้องไปเปิดเวทีแล้วก็เดี๋ยวเชิญเฮียขึ้นเวทีกัน
ใช่
ได้ดิ
เดี๋ยวไปดูครับผมบรรยากาศจะเป็นยังไงไปแล้ว
ที่แรงโน้มถ่วงจะจุดให้เราถอยไป Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
มีการ warm up ร่างกายกันหน่อย
ทุกคนทำด้วยครับสายตาครับต้องเป็นจุดเดียวกัน ต้องเป็นจุดเดียวกัน พร้อมแล้ว เฮียพร้อมยังเฮียพร้อมยัง เด็กพร้อมยังพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะห Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go here we go here we go
ตอนแรก ผมกะว่าผมจะเอารางวัล แต่พอวิ่งได้ครึ่งทาง มีคนแซงผมไปเยอะเลยก็เลยไม่เอาแล้ว ไปบ้างครับ
ฮะ เอ้ยซื้อเอาก็ได้ของรางวัล ซื้อเอาก็ได้
ของรางวัลนะ จะได้อยากได้แต่คำนวณอยู่แล้วช็อกตายไม่คุ้มอ่ะ
เส้นชัยอยู่ไหนวะ
เราแวะเช่าจักรยานแล้วปั่นเลยได้ไหม
นั่นเลยดิ PUSH Running นะตอนนี้นี่มีคนนำเราไปไกลมาก
ไปผู้หญิงอะ
มาถึงออกตัวอย่างแรงเลย
รางวัลเราไม่เอาแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้วพี่ซื้อกันแล้ว
หางแถวอยู่นู่นอยู่เลยนะฮะ
นู่นอยู่นู่นอยู่เลย
นี่แต่ว่า ชาว PUSH Running แต่ว่าน้องคนนี้สวยจังเลยครับ
เฮ้ย แป๊บนึงผมขอวิ่งเลย
Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go here we go here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
เราจะเริ่มประมูลกันที่ราคาเท่าไหร่ครับพี่พุฒครับ
45,000 ครั้งที่ 1 ครับ ครั้งที่
3เอาไปเลย
เราก็จะมีนะจำลอง
5,000 บาทกอดได้กอดได้ กอดนานๆกอดนานๆกอดนานๆ
เฮ้
เป็นยังไงบ้างครับพี่พุฒ
ก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้หาเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไปช่วยเหลือน้องๆที่เป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวที่มูลนิธิรามาธิบดีครับ
ครับโอ้ที่พี่พูดมาอย่างนี้ผมอยากรู้เหลือเกินว่าได้ยอดทำบุญทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่พุฒครับ
ยอดทำบุญทั้งหมดวันนี้นะครับ 152,007 บาท
สุดยอด
ต้องขอขอบคุณทุกคนจริง
ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาร่วมบริจาคทำบุญกันแล้วก็มาซื้อเสื้อ PUSH RUNNING กันนะครับแล้วก็มาร่วมประมูลเสื้อของคนหล่อขอทำดีปี 8 ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมหนึ่ง
ยังไงครับ
เป็นกิจกรรมที่จะเชิญชวนมาดูหนังกันกับทางสุดสัปดาห์แล้วก็กับเฮียด้วยนะครับกับเรื่อง Fantastic Four นะครับในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับติดตามรายละเอียดได้ใน Instagram ของพุฒหรือว่า Instagram ของทางสุดสัปดาห์ครับ
นะครับยังไงก็ติดตามได้นะครับทุกกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับพี่พุฒที่พวกเราเนี่ยไปทำบุญกันนะครับในรายการ
ครับ
O:IC เนี่ยเราเปิดกันทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ ถูกต้องครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะฝากด้วยรายกัน
ครับผม โอเค
เอาล่ะก่อนจะจากกันไปเราก็ต้องขอนะฮะขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราที่นะครับผมเอาแบบว่าอาหารนมน้ำต่างๆเนี่ยมาบริการน้องๆแล้วก็พวกเราด้วย
ครับ
อำนวยความสะดวกกันแบบเต็มที่เลยนะครับขอขอบคุณนะครับนมถั่วเหลืองแลคตาซอยรักคุณไม่เปลี่ยนแปล
โอเค ครับ เฮ
ง
ต่อ้กันที่ O:IC เทนดี้โรนะฮะโรตั้งแต่ขนมปังจนถึงไส้ความอร่อยใหม่สไตล์ญี่ปุ่น
แล้วก็ขอบคุณน้ำดื่มคริสตัลคิดจะดื่มน้ำดื่มคริสตัล
และสุดท้ายครับขอขอบคุณนะครับ 100 plus เครื่องดื่มอารมณ์ซ่ารูปแบบใหม่เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ
เย้ หมดเวลาแล้วครับก็ขอบคุณพี่แชมป์มากที่มาเป็นพิธีกรให้นะครับขอบคุณพี่นิกกี้
ยินดีมากพี่ยินดีมากพี่ยินดีเลย
<laughs>
ยินดีเลย
ขอบคุณมากขอบคุณรายการ O:IC ด้วย
พิธีกร O:IC มี 5คน
ครับ
มากัน3 แล้ว
รู้แล้วล่ะ
รู้แล้วแหละพูดเลยว่าใครไม่มา
เรา รู้ เรารู้แล้วล่ะ
ขอบคุณทีมงาน O:IC ด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาร่วมทำบุญกันนะครับจบข่าวครับจบข่าว
ครับ จบข่าวแน่นอนเดี๋ยวพี่ชายผมนำเพราะถ้าเกิดผมนำเนี่ยผิดแน่ๆ
จบข่าวสำนักข่าว O:IC
บอกชื่อด้วยชื่อด้วย
อ๋อ โอ้โห จบข่าวผม แชมป์ ณัฐรัชต์ก้อนแก้ว
ผมพุฒ-พุฒิชัย เกษตรสิน
ผมนิกกี้ ณฉัตร จันทพันธ์ฉลุยแต่ขอบฟ้า
พุฒรักนะเป็ดโง่ซีรีส์อากินอากิน Perfect Match
แชมป์ไอ้ตุ้ยรักหน้าเป็ดโง่ตอน Perfect Match เหมือนกัน
และผมฟูยุพิธีเกิลและเป็นโง่เหมือนกัน
สำนักข่าว O:IC